สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคลีนิคไก่ชนนะครับ อยู่กับคนเดิมครับ อาจารย์หมูพระประแดงครับ อ่ะ
ก็ ตอนนี้ก็จะมาแบบว่าพวกโรคติดต่อบ้าง เห็นป่ะ
โรคอะไรครับอาจารย์
ตอนนี้ก็เป็นหวัดหน้าบวม ก็ตอนนี้อย่างหวัดหน้าบวมเนี่ยก็จะมีอาการพวกตาเจ็บอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นป่ะ ถ้าเราเมื่อเรารู้ว่าไก่เราเนี่ยตาเจ็บแล้วถ้าสมมติเราผ้ามาเช็ดหน้าเขาเนี่ยหรือทำความสะอาดที่ตาเนี่ย
สังเกตได้
ถ้าเรา
ก็คือมันจะมีฟอง
มันจะมีฟองแล้วก็มีขี้ตาเยอะมีน้ำตาไหลทั้งวันแล้วตัวร้อน
ครับ จับดูร้อนเลย
ใช่ร้อนจีเลยเนี่ย
อืม
ในอย่างตัวนี้ก็ยังเป็นอยู่ยังนอนในมุ้งอยู่เลยปิดผ้าไว้เพื่อไม่ให้ลมเย็นๆโกกไปโดนหน้าเขา
อืม
เหมือนคนน่ะยังปิดตาไว้เลยนะเวลาเป็นเจ็บตาเจ็บอ่ะเนี่ย ก็ให้มันนอน
พวกนี้คือมันติดต่อทาง ไหนครับอาจารย์
ก็น่าจะเป็นการสัมผัสหรือเอาผ้าเช็ดหน้าแล้วไปเช็ดอื่นเหมือนตาแดงเราอ่ะ
อืมครับ
ถ้าเราเช็ดตาปุ๊บเราไปเช็ดตาเพื่อนพรุ่งนี้เพื่อนก็ตาแดงเลยเหมือนกัน
อืม
เห็นไหม
ก็คือ
แต่วิธีอย่างเงี้ยเราป้องกันก็คือถ้าเราใช้ผ้าผืนเนี้ย
ครับ
เราใช้กับเขาแล้วเราก็ไม่ต้องใช้กับใครเลย
ครับ
แล้วเรามือเราจะไปจับตัวอื่นก็พยายามไปล้างแชมพูฟอกส่วนมาก เนี่ยจะดีที่สุด
ครับ ก็คือใช้ผ้าผืนเดียวเลย
ผืนเดียวสำหรับไก่ป่วย
ตัวไหนตัวนั้นเลย
ใช่
ทางที่ดีที่สุดนะอาจารย์นะ
ขันบางทีผมยังใช้คนละใบเลยสำหรับไก่ป่วย
ครับ
เนี่ยไม่เอา และเนี่ยอย่าง
ครับ
เห็นป่ะ พอมันเป็นหวัดหน้าบวมแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีขนปั่นคอมันแล้วไปปั่นตัวอื่นก็เป็นด้วยคอดังเหมือนกันติดอีก
ติดอีก อืม
เนี่ยที่เราปั่นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
อืม
คือปั่นในหนึ่งบางทีมันแบบว่าหวัดหน้าบวมเนี่ยมันทำให้มีเสลดเยอะ
ครับ
เนี่ยก็จะใช้ตัวเนี้ยปั่นแล้วก็เอาเก็บไว้กับผ้านี่
ครับ
หรือไม่ก็ทิ้งไปเลย
อืม
ถ้าเยอะ หายแล้วก็ทิ้งไป
ครับ
ผ้าบางทีถ้าผมจะใช้ก็ลวกน้ำร้อน
อืม
ต้มให้เดือดแล้วก็ไปตาก
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
ครับ
อย่างตัวเนี้ย เมื่อกี้ไปเอาออกมายังนอนอยู่ในมุ้งอยู่เลย
จะรักษายังไงอะครับอาจารย์
ก็ วิธีรักษามันก็อาจจะมีแบบว่ามีวัคซีนมียาฉีดแล้วแต่คนจะถนัด
อืมส่วนใหญ่อาจารย์ใช้อะไรครับ
ผมให้พารากิน
ยาพารา
ครึ่งเม็ด
ที่คนกินกันนะ
ใช่ก็ถือว่าตัวร้อนเนี่ย พอเราตัวร้อนเนี่ยเป็นไข้ทำให้ตาเราเจ็บเหมือนกัน
ครับ
ความร้อนมันจะขึ้นมาที่ตาเราไอ้น่าจะร้อน
อืม
พอเรากินยาแก้ลดไข้ไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็หาย
ต้องกินกี่เม็ดนะครับอาจารย์
ครั้งละครึ่งเม็ด
ครั้งละ
วันเว้นวัน ไม่ให้กิน2
วัน
วันติดเพราะเขาบอกว่า ถ้ากินยามากๆเนี่ย จะทำให้ตับมันแย่
อืม
เหมือนทำให้มันเป็นหน้าซีดเหมือนคนเป็นดีซ่านอ่ะ เหมือนกัน
ครับ
พอมันมีอาการเป็นแล้วเนี่ย
ไก่ก็เหมือนกันเนาะอาจารย์
เราก็บางคนเนี่ยผมก็บอกว่าเอาน้ำตาลปี๊บให้กินอ่ะน้ำตาลปี๊บ
ครับ
ทีละข้อนิ้วเช้าเย็นบางตัวก็หายครับ
อืม แต่ถ้าจะหายให้ดีก็คือยาพารา
ยาพาราแล้ว มียาคือยาเนี่ยผมแนะนำให้มีหลายๆตัวหลากๆเพราะบางตัวรักษาไม่ตรงโรคมันไม่หาย
ครับ
เห็นป่ะบางทีพารา อาจจะบวกยาแก้อักเสบตัวอื่นกินเข้าไปเห็นป่ะ
ครับ
เพราะบางทีมันไม่ตรงโรค
ครับ
เลยต้องมียาเยอะ เยอะๆยิ่งดีอ่ะ แล้วเราก็ทดลองไปแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าการชงยารักษาไก่เนี่ยมันมีวิธีเยอะมากเลย เหมือนเราลองแล้วเราถึงจะมาสอนคนได้อ่ะเนี่ย
แต่อาจารย์แนะนำให้กินยาพารา
พาราตัวร้อน เนี่ย เห็นป่ะ
วันเว้นวัน
บวก วันเว้นวันถูกต้องอย่ากินเยอะติดต่อไม่ดี
ครับ กรณีถ้ามันยังไม่หายก็ต้องเปลี่ยนยาละ
ต้องเปลี่ยนยา 2 วันเนี่ยรู้แล้ว
ครับ รู้เรื่องเลย
เห็นป่ะจะต้องเปลี่ยนยาแล้วเพราะเคยไปถามว่าคนที่ผลิตยาเนี่ยว่า อย่างคนเนี่ยว่ายังมียาตัวยาหลายตัวที่หมอต้องเปลี่ยน
ครับ
เห็นว่าหมอจะเปลี่ยนยาคนในโรงพยาบาลทุก24 ชั่วโมงบางทีกินตัวนี้รู้สึกไม่กระเตื้อง แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนยาใหม่ละ
ครับ
จนฝ่าจะได้ยาตัวหนึ่งที่รู้สึกมันดีขึ้นเขาก็จะใช้ตัวนั้นเลย เราต้องทดลองแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ
เห็นไหม ก็เป็นการรักษาไก่ เห็นป่ะเป็นหวัดหน้าบวม
ครับ ครับ
เนี่ย ก็รักษาแบบนี้
มีเทคนิค ครับเทคนิคนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆครับ
ครับเสริมไป ช่วงสุดท้ายครับอาจารย์อยากมีอะไรฝาก
ก็ถ้าเราบอกว่าถ้าสมมุติว่าไก่เราที่ป่วยแบบเนี้ย มันจะมีหน้าเนี้ย มันมีลมหนาวโกก
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าไก่เราอยู่ที่โล่งมาก เอาสแลนขึงก็ เพราะเนี่ยจะทำให้ไก่เนี่ยเป็นโรคพวกนี้ง่ายมากเลยเนี่ย เพราะถ้าเราแบบว่าเราไม่ขึงเนี่ยลมโกกมากๆไก่จะป่วยเหมือนเราอ่ะลองมาน้อยลมโกกเนี่ยคอเจ็บ ตาเจ็บ ไอ มีเสมหะไก่เป็นเหมือนเราเที่ยวทุกอย่างเนี่ย
ครับ
แล้วบางทีเนี่ยไก่เนี่ยหน้าเนี้ย แนะนำให้ ถ้ารู้สึกว่ามันหนาว ตอนจะไปเปิดมุ้งขอแนะนำให้รู้สึกมีแดดอ่อนๆอุ่นๆแล้วค่อยไปเปิดมุ้งเขาจะเซฟโรคพวกนี้ได้เยอะมากเลยครับฝากไว้
เน้นสายหน่อยเปิดสายหน่อยเนาะ
ใช่เปิดสายหน่อยหนึ่ง
ครับ
โอเค
วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle.